โมกจะกำหนดงบไว้ให้ตัวเองประมาณ ห้าพัน บาทนะ คือจะเอาไปใช้ทำอะไรก็ได้ ฮัลโหล สวัสดียามเย็นกันนะทุกคน จริงๆก็ไม่เย็นแล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบเกือบจะสองทุ่มแล้วสำหรับคลิปวันนี้เนี่ย ก็คือเป็นคลิปหลังจากที่สอบปลายภาคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะปิดเทอมประมาณหนึ่งเดือนเนาะ ก็เลยอยากที่จะเออ vlog เก็บมาเลยว่าในช่วงระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยทำกิจกรรมอะไรบ้าง ซึ่งสำหรับกิจกรรมแรกเลยเนี่ย ก็คือเราจะต้องมา unbox พัสดุก่อนกันนะทุกคน วันนี้ก็คือมีมาส่งค่อนข้างหลายชิ้นเลยทีเดียวนะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชิ้นกันเลยนะทุกคน ก็สั่งมาสำหรับในส่วนของการรีวิว เพราะว่าช่วงปิดเทอมนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่ว่างโมก็เลยจะแบบเออสั่งของมาแล้วก็ทำคลิปรีวิวสินค้าอะไรประมาณนี้เนาะ วันนี้ก็คือมีค่อนข้างหลากหลายชิ้นสักนิดนึงสำหรับชิ้นแรกเลยก็คืออันนี้เป็นกระเป๋านะทุกคนเฮ้ยเอาจริงๆคือเห็นใบแค่นี้แต่ว่าเมื่อกี้โมกลองใส่ของดูอะไรดูอย่างเงี้ยคือมันจุเยอะมากทุกคนแบบใส่ล่มใส่ขวดน้ำใส่อะไรๆคือได้หมดเลยแล้วก็โดยปกติแล้วว่าโมกจะเป็นคนที่แต่งตัวแบบเสื้อค่อนข้างมีความส่วนใหญ่ก็ใส่เสื้อขาวใช่ปะส่วนกางเกงอ่ะส่วนใหญ่ไม่น้ำตาลก็เป็นสีน้ำเงินไม่ก็สีดำอะไรเงี้ยแบบเออสีอันนี้ก็คือถือว่าค่อนข้างเข้านะก็แบบใส่สะพายเก๋ๆได้เหมือนกันนี่อ่ะใส่แบบสะพายอะไรเบาๆหรือว่าจะถือเป็นแบบอ่ะอย่างนี้ก็เลิศอยู่เหมือนกันนะอันนี้ใบนี้ประมาณน่าจะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นชุดนอนนะทุกคนแบบเฮ้ยน่ารักมากอันนี้ก็คือเป็นลาย Toy Story จะเป็นแบบว่าผ้าไหมญี่ปุ่นคือเนื้อสัมผัสก็คือถือว่านุ่มใช้ได้นะคิดว่าน่าจะใส่นอนสบายอยู่อันนี้เสื้อจะเป็น free size แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นกางเกงอ่ะจะเป็นเอวแบบยางยืดตอนแรกเปิดออกมาใช่ป่ะคือตกใจว่าแบบเฮ้ยเอวมันเล็กแค่นี้เองเหรอแต่ว่าจริงๆแล้วแบบมันยืดได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันใช่แต่คือแบบน่ารักมากแค่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเองอะถูกมากจริงๆส่วนของอีกสองอย่างอันนี้ก็คือจะเป็นของใช้นะอันนี้เป็นน้ำยาซักผ้าทุกคนได้ทั้งหมดสิบหกถุงเลยก็คือประมาณแปดลิตรได้ใช่ก็ราคาประมาณสองร้อยเองอะแล้วก็อันนี้เป็นทิชชู่แบบนี่สี่แพ็คใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคนราคาประมาณร้อยกว่าบาทเองอะคือช่วงนี้ว่างโมกก็เลยพยายามที่จะหาสินค้าหลายๆตัวมาขายมากยิ่งขึ้นนะคือด้วยความที่ว่าช่วงแรกๆที่โมกเริ่มต้นทำในหน้า TikTok อ๋ออันนี้เผื่อว่าใครเพิ่งมาติดตามนะคือด้วยความที่ตอนนี้โมกกำลังทำในหน้า TikTok ก็คือเป็น TikTok Affiliate ประมาณนั้นถ้าสมมติว่าโมกรีวิวสินค้าลงในคลิป TikTok แล้วก็มีการปักตะกร้าถ้าเกิดว่ามีคนกดสั่งซื้อผ่านตะกร้านั้นน่ะโมกก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นไปก็จะเป็นหลักการประมาณนี้นะซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยช่วงแรกๆคือโมกขายหนังสือเป็นหลัก ซึ่งข้อดีเลยก็คืออย่างแรกเลยนะ คู่แข่งในตลาดอะมันน้อย คือไม่ใช่ว่าแบบใครก็จะหยิบยกขึ้นมาทำได้ง่ายๆนึกออกปะมันค่อนข้างที่จะมีความ specific นิดนึงใช่ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราทำคลิปวิดีโอที่มีคุณภาพขึ้นมาแบบนิดเดียวแบบนิดเดียวเท่านั้นน่ะมันก็ขายได้แล้ว เพราะว่าคู่แข่งมันน้อยไง แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งเลยก็คือ เราจำเป็นที่จะต้องหาลูกค้าใหม่ตลอดเวลาเนื่องจากว่าหนังสืออ่ะมันไม่ใช่อะไรที่ นึกออกไหมว่าอ่ะอย่างสมมติว่าเรามีหนังสือเล่มนี้แล้วอะคงไม่มีใครกลับมาซื้อหนังสือเล่มนี้ซ้ำอีกหนึ่งรอบนึกออกปะนั่นหมายความว่าเราจะขายหนังสือเล่มนี้ได้อะเราต้องหาลูกค้าใหม่เรื่อยๆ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 ซึ่งในการทำธุรกิจเนี่ยการหาลูกค้าใหม่เป็นอะไรที่ยากและเหนื่อยที่สุดแล้วเมื่อเทียบกับการที่เราจะทำให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาซื้อของเดิมที่เราขายอยู่ให้ได้ คือถึงแม้ว่าเวลาที่โมขายหนังสือเนี่ยหนึ่งออเดอร์จะได้ค่าคอมค่อนข้างเยอะนะคือค่าคอมต่อหนึ่งชิ้นจะประมาณแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทเลย แต่ว่าแน่นอนว่าการที่เราต้องหาลูกค้าใหม่ในทุกๆวันเนี่ยบางครั้งมันอาจจะไม่สามารถหาได้ มันก็เลยทำให้ยอดขายของโมกเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความแบบ คือมีความ stable มาหลายเดือนแล้วค่อนข้างแบบคงที่อ่ะเออมากๆเลยโมก็เลยคิดว่าเออเราควรที่จะเปลี่ยน target ของตลาดมากยิ่งขึ้น คือสินค้าที่เป็นพวกของใช้หรือว่า fast fashion หรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งเลยก็คือมันขายค่อนข้างง่าย แล้วก็ลูกค้าเนี่ยสามารถกลับมาซื้อซ้ำได้อะอย่างแบบกระดาษทิชชู่อย่างเงี้ย คือถ้าสมมติว่าใช้หมดอะมันก็ต้องกลับมาซื้อซ้ำนึกออกปะคือมันไม่จำเป็นที่จะต้องหาลูกค้าใหม่ แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งเลยก็คือ มันได้ค่าคอมน้อย เราต้องทำให้ได้แบบจำนวนออเดอร์เยอะๆอะไรแบบเนี้ยแล้วก็อีกอย่างเลยก็คือคู่แข่งในตลาดมันค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าใครก็หยิบจับเอาขึ้นมาทำได้อย่างเงี้ย ก็ต้องไปแข่งกันอีกทีนึงนะ ประมาณนี้สำหรับในส่วนของเช้าวันนี้เนี่ยโมกเองก็มี plan เอาไว้ตั้งนานมากแล้วนะ ก่อนที่จะสอบเสร็จ เช้านี้จะเสียงแหบๆสักนิดนึงนะทุกคน ก็ด้วยความที่ว่าช่วงก่อนหน้านี้เป็นช่วงที่โมกทำงานค่อนข้างหนักเนาะ คือทำช่องทำนู่นทำนี่หาเงินรับงานอะไรใดๆก็คือแบบทำงานอย่างเดียว หาแต่เงินแต่ว่าแทบจะไม่ได้ใช้เงินเลย ก็เลย plan ไปว่าแบบเออช่วงปิดเทอมเนี้ยโมกจะกำหนดงบไว้ให้ตัวเองประมาณ ห้าพัน บาทนะ คือจะเอาไปใช้ทำอะไรก็ได้ จะไปแบบว่าไปกินไปเที่ยวไปซื้อของไปอะไรใดๆก็ได้ที่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะอยากจะทำมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าไม่ได้ทำสักทีหนึ่งก็เดี๋ยวตามไปดูกันดีกว่านะว่าวันนี้เนี่ยโมกจะไปไหน
Please mind the gap between train and platform.
สำหรับตอนนี้ก็คือมาที่ เอ็ม อาร์ ที บางไผ่นะทุกคนวันนี้เดี๋ยวจะมาที่บ้านศิลปินคลองบางหลวงกัน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือมีนัดกับเพื่อนด้วยอีกประมาณ สาม คน ก็นัดกันไว้ตอนประมาณเที่ยงนะ ตอนนี้คือโมกมาถึงตอนเที่ยงตรงเลยก็เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งเพื่อนก็น่าจะมาแล้วมึงของกินสุดแค่นี้ ใช่ วันธรรมดาแทบไม่เปิดเลยอะ ตอนนี้เรากินข้าวอิ่มแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปร้อยลูกปัดกัน ก็จะเป็นออกแนวเหมือนมีข้อมือแล้วก็น่าจะมีสร้อยคอด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
ค่ะวิธีร้อยนะคะ ลูกค้าจับเป็นสองเส้นคู่ แล้วตัวลูกปัดตัวนี้ลงก็คือร้อยลงมาได้เลย
โอเคค่ะ ขอบคุณครับวันนี้ก็คือเลือกสีมาได้มีความอ้ายหล่น วันนี้ก็คือเลือกสีมาได้มีความแบบว่า <laughs> โซกระปุกกระปิกมาก ก็คือมีสีขาวที่แบบเป็นรูปดาววันนี้เดี๋ยวอาจจะสับแบบใส่สับหว่างนิดนึง แล้วก็จะมีสีชมพูที่แบบหืมโซมินิมอลสุดๆ แล้วก็มีสีเขียวแบบเขียวมรกต เขียวเหนียวซับ แล้วก็จะมีขาวที่เป็นลูกปัดกลมๆด้วยนิดนึงตอนนี้ก็คือร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน สีก็คือดูมีความแบบ <laughs> นะ ก็ตามสไตล์ของเราเอง อันนี้ก็สามารถที่จะมาแบบว่านั่งตรงริมน้ำแบบนี้ก็ได้นะทุกคน รู้สึกว่าสดชื่นไปอีกแบบ แล้วก็จะมีเรืออะไรแบบนี้แล่นผ่านด้วย ถือว่าลม คือตอนนี้มันก็ไม่ได้เย็นนักหรอก แต่ว่าถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่มีเรือวิ่งผ่านอะไรเงี้ย จะมีความรู้สึกว่าแบบลมมันจะโชยเข้ามา แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยนะ ถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าอยู่ในกรุงเทพแล้วอยากที่จะหาสถานที่แบบเออพักผ่อน พักผ่อนหย่อนใจ หากิจกรรมทำด้วยอะไรแบบเนี้ย ที่เอ่อบ้านศิลปินคลองบางหลวง ถือว่าเป็นสถานที่ที่มงรู้สึกว่าเหมาะมากๆเลยนะ บอกเลยว่าพูดอันนี้เนี่ยไม่ได้ค่าโฆษณานะ <laughs> คือครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สามแล้วนะที่มกมาที่นี่ก็รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ค่อนข้างแรมากๆเลยนะในกรุงเทพ คือปกติในกรุงเทพมันก็จะแบบมีแต่ห้างมีแต่ความวุ่นวายใช่ปะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเหมือนกับเออชุมชนของชาวบ้านเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้ แล้วก็เป็นการสนับสนุนกลุ่มชาวบ้านที่เขาออกมาทำแบบทำอะไรพวกนี้ขายด้วยนะ อืม ดีมากๆ คือสไตล์สำหรับที่นี่เนี่ยก็คือจะเป็นเรือนไม้แบบนี้หมดเลยนะ ก็ถือว่าเป็นสีสันที่ให้บรรยากาศของความเก่าแก่ แล้วก็ความแบบคลาสสิกอะไรแบบเนี้ยเออตามรายทางแบบนี้เนี่ยเขาก็จะมีขายพวกของที่ระลึกด้วยนะ มันก็จะเป็นพวกแบบว่าภาพวาดหรือว่าจะเป็นสร้อยข้อมือกำไลอะไรต่างๆ แบบเนี้ยที่ชาวบ้านชาวบ้านเขาทำกันขึ้นมานะ อันนี้ก็รอบที่แล้วโมกมาเนี่ยจำได้ว่าตอนนั้นน่าจะมาวันเสาร์อาทิตย์นะ มันก็เลยจะมีพวกร้านอาหารอะไรแบบเนี้ยเปิดอยู่ตรงนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ว่ารอบนี้คือโมกมาวัน วันนี้วันอะไร อ๋อ วันนี้วันพฤหัส <laughs> วันนี้เป็นวันธรรมดานะ ดังนั้นพวกร้านอาหารอะไรเงี้ยก็ตรงโซนบริเวณนี้จะไม่ค่อยมี ถ้าสมมติว่าจะกินน่ะ คือต้องเดินไปที่ตรงโซนบริเวณนู้นเลย ฮัลโหล ยามเช้า ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าสี่สิบสองนาที ตอนนี้คือรู้สึกว่าง่วงมาก แล้วก็เพลียมาก เหนื่อยมาก เสียงอาจจะแหบๆนิดนึงนะสำหรับเช้านี้ คือต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยหลังจากที่ไปตลาดน้ำคลองบางหลวงมา โมกกลับก่อนเพื่อนๆเลย คือโมกกลับไปตั้งแต่ประมาณ เกือบเกือบบ่ายสามมาประมาณบ่ายสองสี่สิบอะไรเงี้ย เออโมกก็ออกจากที่นั่นแล้ว แล้วเพื่อนเขาก็อยู่ร้อยไอ้สร้อยข้อมือกันต่อ เออประมาณนั้น คือเมื่อวานอ่ะโมกมีมาถ่ายงานที่สามย่านมิตรทาวน์ มันเป็นงานที่ดิวไว้ตั้งนานชาติแล้วแหละนานมาก ก็เลยโมกก็เลยแบบเอาโอเคเลื่อนไม่ได้ ก็จำเป็นที่จะต้องไปวันนั้นนั่นเอง โอเคสำหรับตอนนี้ก็คือโมกแวะเข้ามาทำธุระที่โรงเรียนหน่อย แต่ไม่ใช่การมาแก้หล่อหรือการมาส่งงานนะทุกคน ไม่ใช่ก็คือเราทำจัดการไปตั้งแต่แบบก่อนปิดเทอมเรียบร้อยแล้วแล้วส่งงงส่งงานอะไรต่างๆ แต่ว่าวันนี้อ่ามีเข้ามาวัดขนาดป้ายของตึกนิดนึง ใช่คือเดี๋ยวแบบว่าก่อนเปิดเทอมอะไรเงี้ยเราจะต้องทำป้ายเอาไว้ติดที่ตึก ซึ่งวันนี้ก็เลยมาถ่ายรูปให้เป็นตัวอย่างแล้วก็มาวัดขนาดด้วยนะว่าขนาดประมาณเท่าไหร่ก็เลยแวะเข้ามาที่โรงเรียนก่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยโมกำลังจะเดินไปที่ศูนย์หนังสือจุฬานะ ว่าเอ่อจะไปสอบถามรายละเอียดสักนิดนึงว่าถ้าสมมติว่าเราจะปริ้นป้ายขนาดประมาณเนี้ยมาติดเอาไว้ที่ตึกอ่ะจะเป็นราคาประมาณสักเท่าไหร่ เพราะว่าด้วยความที่ว่าโมกเองก็อยากที่จะเอาร้านที่มันไม่ไกลมากจากโรงเรียนนะแล้วการปริ้นอันเนี้ยเนี่ยมันเป็นป้ายที่ค่อนข้างใหญ่แล้วมันเป็นฟิวเจอร์บอร์ดก็เลยแบบเอออาจจะต้องหาร้านที่ใหญ่สักนิดหนึ่งก็ศูนย์หนังสือจุฬาน่าจะเป็น option ที่ใกล้โรงเรียนแล้วก็เป็นร้านที่ค่อนข้างใหญ่มากที่สุดแล้ว โอเค เรียบร้อยแล้วทุกคนไปสอบถามรายละเอียดมา เรียบร้อย เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปที่สยามพารากอนกัน วันนี้ก็คือเราจะมาเที่ยวโซนสยามกันนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปจบที่ตรงไหน ก็พูดตามตรงว่าไม่ได้มีแผนอะไรมาเลย แต่ว่าวันนี้มีความรู้สึกว่าอยากที่จะกินซูชิโร่แล้วก็อยากที่จะไปดูหนังเรื่องเอ่อวิมานหนาม ก็เดี๋ยว ตามไปดูกันละกันว่านอกจาก สอง activities นี้เนี่ย จะมีไปไหนอะไรยังไงเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า แต่ตอนนี้คือแดดร้อนแบบร้อนแบบร้อนมาก ตอนนี้คือโมกมาตอนประมาณเที่ยงเกือบจะครึ่งนะ ก็เดี๋ยวไปกินซูชิโร่ก่อนกันแล้วกัน เริ่มมีความรู้สึกว่าแบบหิวๆแล้ว เข้ามาในพารากอนค่อยยังชั่วหน่อยนะทุกคน ก็จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าสาเหตุที่ทำไมถึงต้องถ่อมาถึงสยาม เอาจริงแล้วว่าแถวคอนโดโมกก็มีนะซูชิโร่แล้วก็มี เอส เอฟ ด้วยซ้ำเมเจอร์ก็มี แต่ถามว่าทำไมถึงถ่อมาที่นี่ เพราะว่าคืออย่างแรกโอเคแหละโมกต้องมาแบบว่ามาดูเรื่องงานที่โรงเรียนด้วยนิดนึงอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างเลยก็คือด้วยความที่ว่าเออโมกเนี่ยมีได้รับคูปองมาจากที่โรงเรียน คือเหมือนกับว่าที่โรงเรียนอ่ะเขา co กับทางเมเจอร์สาขาสยามพารากอน คือเขาจะมีคูปองที่ให้เด็กเตรียมสามารถที่จะมาดูหนังที่เมเจอร์พารากอนได้แค่ที่เดียวนะ ในราคาเริ่มต้น เก้าสิบเก้า บาท ก็เลยตัดสินใจที่จะมาดูที่นี่ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพอไปถึงหน้างานแล้วอะจะจ่ายราคาเท่าไหร่ แต่เขาบอกว่าเริ่มต้น เก้าสิบเก้า อีคำว่าเริ่มต้นเนี่ยน่ากลัวมากเลยนะ แต่ประเด็นตอนนี้ก็คือโมกเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าซูชิโร่สาขาสยามพารากอนเนี่ยมันอยู่ตรงจุดไหนนะ คือรู้แค่ว่ามันอยู่ชั้นสี่เพราะว่าเปิดเน็ตเมื่อกี้นี้เอง <laughs> แต่ว่าด้วยความที่ว่าตอนนั้นอ่ะโมกเคยมากินกับเพื่อนตอนนั้นก็ประมาณสักสองสามเดือนแล้วเหมือนกันนะ ก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันว่ามันอยู่ตรงจุดไหน แต่จำได้ว่ามันอยู่แบบในหลืบแบบในหลืบเลยอะทุกคนคือแบบว่าต้องเดินเข้าไปแบบ อยู่ในหลืบแบบหลืบจริงๆอ่ะเออแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า part ไหนของสยามพารากอนนะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆแล้วกัน โอเคทุกคนตอนนี้ความทรงจำของโมกเริ่มกลับมาแล้วก็คือ จำได้ว่าตอนนั้นน่ะเหมือนน่าจะต้องเดินผ่านตรง Power Mall ก่อนนั่นแหละ แล้วเดินไปอีกซีกหนึ่ง แล้วมันก็จะไปทะลุตรงหลืบหลืบหนึ่ง เออจำได้แล้วจำได้แล้ว โอเค นี่เลยทุกคนมาถึงแล้วซูชิโร่โอ้โหโคตรอยู่ในหลืบมาก มาหนึ่งคนยังไม่ได้จองคิวอะค่ะ ได้เขา ตอนนี้ก็คือได้โต๊ะเรียบร้อยแล้วอ่ะอ่ะช่องเรามีไมค์แล้วนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าครั้งก่อนเนี่ยที่โมงมากินซูชิโร่แล้วก็อัดคลิปไปก็มีความรู้สึกว่าแบบโอ้โหเสียงรบกวนมันค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยตัดสินใจที่จะถอยไมค์มาสักตัวหนึ่งอ่ะก็คิดว่าเสียงน่าจะดีขึ้นเยอะมากๆเลย ก็วันนี้เนี่ยที่โมกมาเป็นวันจันทร์นะเป็นวันธรรมดาดังนั้นเนี่ยคนก็จะแบบน้อยมากเลย นี่คือโมกมารอคิวไม่ถึงห้านาทีก็ได้แล้วนะ ปกติเนี่ยถ้าเป็นซูชิโร่คือถ้าสมมติว่าไม่จองคิวมาล่วงหน้าแล้วแบบมาถึงหน้างานเนี่ย คือรอคิวน่าจะประมาณแบบครึ่งชั่วโมงได้แบบนี้อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันเลยดีกว่า ขอดูก่อนนะว่าจะกินอะไรดี วันนี้คือแบบว่าเป็นการใช้เงินที่เราจะไม่คิดเลยนะคะ ปกติเนี่ยเวลามาซูชิโร่ก็ต้องแบบคำนวณงบนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมวันนี้ก็จะแบบไม่คำนวณอะไรเลยนะ เออ ถ้าพูดถึงเมนูที่โมกแบบว่ารู้สึกว่าชอบที่สุดในซูชิโร่ก็คือจะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะทุกคนมันจะเป็นออกแนวเหมือนแซลมอน burn ๆอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงคือด้วยความที่ว่าปกติโมกเป็นคนที่ไม่กินแซลมอนสด พอมาแบบเออเป็นแซลมอนย่างนิดนึงแล้วก็มีแบบ burn ชีสนิดนึงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ชอบนะทุกคนอร่อย อืม ตอนนี้ก็คืออิ่มเรียบร้อยแล้วนะทุกคนกินไปทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามกินไปทั้งหมดสิบสามถ้วยทุกคนเอ้ยไม่ใช่สิบสามถ้วยสิบสามจาน <gasps> อิ่มเหมือนกันนะเนี่ย เรียบร้อยทุกคนหมดไปทั้งหมดเจ็ดร้อยยี่สิบหกบาทนะคือเป็นมื้อที่ถือว่าแพงที่สุดเลยในชีวิตนะคะไม่เคยกินมื้อไหนที่แบบว่าแพงขนาดนี้มาก่อนแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะอย่างที่บอกไปว่า ห้าพัน บาทเรากำหนดงบให้ตัวเองแบบอยากจะใช้อะไรอยากจะกินอะไรอยากจะซื้ออะไรก็เอาตามที่เราแบบเออสบายใจเลยอยากทำอะไรก็ทำนะคะก็เดี๋ยวตอนนี้อยากที่จะมาเดินเล่นแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเดินอะไรคือมงเองก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้มาสยามสักเท่าไหร่แล้วก็แบบคือก็ไม่รู้ว่าพารากอนก็ดูไม่ได้มีอะไรให้เดินหรือว่าเราจะไปเดินสยามโซนร้อนดี เดี๋ยวนะคือมงจะมาดูวิมานหนามใช่ว่าตอนประมาณบ่ายสองครึ่งตอนนี้บ่ายโมงสี่สิบ งั้นเราไปเดินสยามโซนร้อนก่อนดีกว่านะมีเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาแล้วกันเนาะแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยลองคิดไปคิดมาดูอีกทีนึงดูเวลาแล้วอาจจะไม่ทันนะทุกคนคือหนังมันเริ่มบ่ายสองครึ่งใช่ปะคือตอนเนี้ยมันก็เกือบเกือบจะบ่ายสองแล้วอะนึกออกปะคือเราเดินไปมันก็เดินไปได้นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเข้ามารอข้างในที่โรงหนังก่อนเลยละกันแล้วเดี๋ยวค่อยไปเดินที่สยามโซลอนเนี่ยหลังจากที่เราดูหนังเสร็จก็แล้วกันเนาะน่าจะประมาณสักสี่โมงครึ่งห้าโมงอะไรประมาณนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะ เรียบร้อยทุกคนสรุปว่าหนังมันเริ่มบ่ายสองสิบจ้ะดูเวลาผิดจำเวลาผิดตอนแรกคิดว่ามันบ่ายสองครึ่งนี่ดีนะเนี่ยที่ไม่ไปเดินสยามโซนร้อนไม่งั้นนี่คือหนังฉายไปถึงไหนตอนไหนแล้วฉันเพิ่งมาซื้อตั๋วนะอันนี้ก็คือได้ตั๋วมาแล้วทุกคนราคาเก้าสิบเก้าบาทเลิศมากแล้วก็อันนี้เนี่ยคือเมื่อเช้าใช่ป่ะโมกดเข้าไปในแอปเมเจอร์แล้วมันแบบขึ้นโปรมาว่าแบบถ้าสมมติว่าเราแบบว่าอืมคือเหมือนมันจะมีโปรวันนี้ที่มันลดเหลือสามสิบเก้าบาทอะได้ถุงประมาณนี้ก็เลยแบบเออลงมา <laughs> วันนี้ก็คือดูหนังเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็ซื้อป๊อปคอร์นอีกสามสิบเก้าบาทถูกมากเลยนะเนี่ยวันนี้เออ
Two hours later.
ตอนนี้ก็คือ <laughs> ออกมาจากโรงแล้วทุกคน โอ้ย คือ สะเทือนใจมากแต่ว่าเป็นหนังที่ทำดีมากเลยนะนี่คือโมกนั่งดูแบบโอ้โห คือเป็นหนังที่ตั้งใจดูมากแล้วคืออยากจะบอกว่า คือแบบ แล้วนะคือมันสะเทือนใจจริงๆทุกคนมันเป็นหนังที่สะท้อนสังคมได้ดีมากเรื่องแบบความรักกับกฎหมายความรักกับสมบัติและใดๆใดๆอีกหลายอย่างมากแต่ โอ้ยยิ่งในชอฉากตอนท้ายนี่คือแบบโอ้คือต้องปิดตาดูเลยก็ไปดูกันเอาเองนะคะ ไม่อยาก spoil แต่แบบดีมากจริงๆเมื่อกี้ก็คือแวะไปซื้อยูกุรุโตะนะทุกคนที่เอ่อสยามสแควร์วันอ่ะก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยกำลังจะเดินไปที่สยามโซนร้อนแต่ว่าออกมาอีกทีเนี่ยคือฝนมันก็ตก เรียบร้อยแล้วนะฮะกลายเป็นสยามโซนเย็นแทนนั่นเอง <laughs> แต่ว่าประเด็นคือโซนไหนบ้างที่เขาเรียกว่าสยามโซนร้อนแบบเห็นมันเหมือนมีเป็นซอยๆเล็กๆอะไรเงี้ย เกือบล้ม <laughs> เห็นเป็นซอยๆเล็กๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะตรงไหนเขาเรียกสยามโซนร้อนมั่งก็เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆก็แล้วกันเอาจริงคือโมกไม่ได้เดินสยามบ่อยอะก็เลยแบบไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้นนะคิดว่าน่าจะเป็นโซนแบบในซอยๆตรงนี้ที่เขามีหลายซอยมากเลยก็น่าจะเป็นสยามโซนร้อนนะ แต่เท่าที่ search มาในเน็ตคือโซนของกินเหมือนจะมีแค่เดือนนี้ก็คือเดือนกันยาแค่เดือนเดียวหลังจากนั้นเหมือนจะไม่มีหรือเปล่าวันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าอยากจะดูเสื้อผ้าจริงๆอ่ะมันก็จะมีโซนหนึ่งน่าจะเป็นลีโดสยามนะเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันคือเมื่อกี้เนี้ยโอ้โห ต้องเดินระวังนะเนี่ยคือเมื่อกี้เนี่ยโมก็เอ่อไลน์ใช่ป่ะเพื่อนไลน์มาบอกว่ามีคอนเสิร์ตจัดอยู่ที่ตรงทางเชื่อมสยามพารากอนกับสยามเซ็นเตอร์นะงั้นเดี๋ยวขึ้นไปดูก่อนละกัน แล้วตอนนี้เราก็กลับมากันที่พารากอนเหมือนเดิมนะทุกคนก็วันนี้มาดูหนังสือที่คิโนคุนิยะนะก็ไม่ได้มี plan มาว่าอยากได้อะไรก็เดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆก็แล้วกัน วันนี้ก็คืออยู่คอนโดแล้วก็นั่งเคลียร์งานทั้งวันเลย แต่ว่าตอนช่วงเย็นเนี่ยรู้สึกว่าว่างก็เลยอยากที่จะออกมาหาอะไรกินนะวันนี้ก็เลยมาที่ The Street คือด้วยความที่ว่าเราไปดูวิมานหนามมาใช่ปะแล้วก็มีนักแสดงก็คืออิงฟ้าวราหะ ซึ่งด้วยความที่ว่าเราเนี่ยไปเห็นโฆษณาสเวนเซ่นของอิงฟ้า โฆษณาไอ้นี่เอ่อไอติมกะทิเปียกปูนใบเตยก็รู้สึกว่าเอ๊ะ อยากกิน วันนี้ก็เลย มาจัดเลยแล้วกันที่สเวนเซ่นสาขานี้นั่นแหละ เนี่ยทุกคนดูสิคือแบบมันน่ากินมาก คือจริงๆแล้วเขาก็จะมีหลายเซตอยู่เหมือนกันนะ เออ แล้วก็ตอนนี้เขามีโปรไอ้นี่ด้วย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แต่ว่ามกเองก็มาคนเดียวนะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะกินไอติมกะทิเปียกปูนใบเตยมากกว่าก็เดี๋ยวกินเป็นอันนี้ละกัน อันนี้เขาก็จะมีเป็นแบบเซตเซตแบบนี้นะร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือน toast อะทุกคนก็ร้อยเก้าสิบเก้าบาท หรือว่าถ้าสมมติว่าใครที่จะกินเป็นไอติมเฉยๆเนี่ยก็มีหลายเซตเหมือนกันนะเก้าสิบเก้า สามร้อย ร้อยหกสิบเก้า สองร้อยยี่สิบเก้า ร้อยเก้าสิบเก้าอะไรเงี้ยอืม แล้วโมก็ยืนขาสั่นอยู่ข้างบนแล้วโมก็แบบไม่ลงยังไงก็ไม่ลงยังไงก็ไม่ลงคือแบบโอ๊ยตายแล้วขำตัวเองมาก ตอนนี้มันแบบโคลงเคลงมากเวียนหัว